สบย ยศน้อย
ชาวเน็ตถกเถียง สนยุกต์เลี้ยงแมวใส่เสื้อผ้าหรือไม่ ถูกยกเป็นพระเอกหนุ่มหล่อสามีแห่งชาติอีกคนสำหรับสนยุกต์ ทรงไพศาลด้วยความที่หล่อเข้มผิวขาวหุ่นดีท่าทางการพูดการจาสุดเท่ทำเอาสาวๆหลายคนถึงกับตกหลุมรักไม่ไหว และหนุ่มสนมักจะออกมาเผยคลิปความละมุนขณะกำลังเล่นกับน้องแมวสุดน่ารักของเขา มาให้แฟนๆได้ชมกันบ่อยๆ ล่าสุดทำเอาแฟนคลับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พ่อแมวแย่งซีนเอามากๆ เพราะเจ้าตัวถึงกับถอดเสื้ออวดกล้ามแน่นสุดๆ เห็นแล้วอดใจสั่นไม่ไหว และมีการถกเถียงกันว่าหนุ่มสนใส่เสื้อผ้าเลี้ยงแมวหรือไม่ ไม่รอช้าหนุ่มสนได้ออกมาเขียนแคปชั่นตอบแฟนๆว่าผมใส่กางเกงครับขนแมวบังอยู่ หลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไป มีเหล่าบรรดาแฟนๆคอมเมนต์แซวว่าไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนดี วาสนาแมว น้องทำให้พี่สนโป๊สุดๆ ไม่ได้ดูน้องเลย งานนี้ไม่รู้ว่าอยากจะขย้ำหมั่นเขี้ยวน้องแมว หรือพ่อแมวดีล่ะค่ะฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ